สวัสดีค่ะ เวลานี้ก็ หนึ่งทุ่ม น่าจะประมาณหนึ่งทุ่มกับ สองหรือสามหรือห้านาทีไม่แน่ใจนะคะ เป็นเย็นวันเสาร์ อากาศก็ แจ่มใสค่ะ จะสังเกตว่าเมฆมีเมฆไม่มากค่ะ คนที่ลงไปเดินอยู่ ใน park นั้นก็ก็ไม่มากเท่าไหร่ แต่จุดอื่นอาจจะมากค่ะ จะสังเกตตรงจุดนั้น นั่นค่ะ ก็ยังมีคนเดินอยู่นะคะ เสียงโห่นั้นจะได้ยิน แสดงว่าโห่ตรงริมนี้แล้วก็คงเดินโห่ไปเรื่อย อันนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้จริงๆนะคะว่า โห่จากไหน เอาไว้พรุ่งนี้ลงไปข้างล่างเผื่อ แต่ก็ไม่กล้าที่จะถามใครฮะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาลงไปข้างล่างหรือไปไหนเนี่ยจะชอบถามคน อย่างเจอหมาเนี่ยอย่างน้อยก็จะถามว่าอายุเท่าไหร่ ตัวผู้หรือตัวเมียชื่ออะไร แต่ทุกวันนี้ไม่ถามเลย ไม่กล้าที่จะถามเลยค่ะ เพราะว่าเวลาถามเนี่ย มันมันมันยืนเผชิญหน้ากันค่ะ พยายามหลีกเลี่ยง ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลีกเลี่ยงดีที่สุด จดหมายก็เหมือนกันค่ะเนี่ยรถไปรษณีย์นะคะเนี่ย แบบนั้นจะเป็นรถไปรษณีย์ รถไปรษณีย์เขาก็ เขาจะจอดไว้เป็นจุด จากนั้นเขาก็จะมีเหมือนกับรถเข็นนะคะเขาก็จะเข็นไปเอาเอาเมลเนี่ยไปส่งตรง จุดนั้นจุดนี้ งานไปรษณีย์นั้นบุรุษไปรษณีย์อย่านึกว่าไม่ไม่ไม่เหนื่อยนะคะ เหนื่อยเหมือนกันค่ะ งานทุกงานแหละค่ะ กว่าจะได้เงินมันเหนื่อย ไม่มีงานไหนหรอกค่ะที่จะไม่เหนื่อยค่ะ ไม่ได้ไปเปิดตู้จดหมายมาเกือบสองอาทิตย์แล้ว <laughs> ไม่กล้าเลยค่ะ มัน มันหวาดระแวงไปหมดเลยอ่ะ <laughs> ของอเมริกาจริงๆแล้วนะคะ ของทุกปีเนี่ย วันที่จะต้องวันสุดท้าย น่าจะเป็นวันสุดท้ายของการทำภาษีคืน หรือที่เขาเรียกว่า tax return นะคะ จะเป็นวันที่ สิบห้า เดือนเมษายน ถ้าหากจำไม่ผิดนะคะ แต่ปีนี้เขาจะเลื่อนออกไปเป็นเดือนกรกฎาคม ก็ ก็ดีไป ก็ดีไปอย่างหนึ่งคือว่า ก็รู้ๆกันนะคะ ช่วงนี้มันเกิดวิกฤตที่ ที่ร้ายแรงใน ใน ในอเมริกาค่ะ แต่อีกไม่นานก็คงจะพ้นผ่านไปได้ อันนั้นรถไอติมหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ เวลารถไอติมมาเนี่ย มันก็เป็น มันน่ากลัวนะคะ น่ากลัวตรงไหนรถไอติม เขาจะเปิด เออ โทษค่ะ เปิดดนตรี เหมือนกับไอติมบ้านเราค่ะ ที่เขาเหมือนกับจักรยานที่ปั่นขายอ่ะ อันนั้นเขาก็มีดนตรีประจำเฉพาะยี่ห้อของเขา ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ พูดถึงรถขายไอติมเนี่ย เขาได้กำไรดีมากนะคะ เคย เคยได้ยินเพื่อนเล่าให้ฟัง ขายไอติมในนิวยอร์กซิตี้นะคะ รายได้ดี รายได้ดีจริงๆ โห หมาก็ยังลงไปเดินอยู่ ตรงนั้นคนเอาไป เอาผ้าไปปูนั่ง ยังมีอยู่ค่ะ ข้างล่างนี่คงเย็นวันนี้อากาศเย็นแน่นอนเลย หลังจากเหตุการณ์ร้ายอันนี้ผ่านไปเนี่ย คิดว่าคนเราจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่น บางคนเนี่ยชินกับการที่เอามือมา มาถูจมูก มาขยี้ตา มันจะเกิดความเคยชินนะคะ อย่างตัวเองก็เหมือนกัน บางทีพอพูดพูดไปหน่อยชอบเอามือมาลูบหน้า ตอนนี้จะยกมือลูบหน้าทีไรต้องเตือนตัวเองแล้วว่าอย่าค่ะ ทีนี้เวลาจะลงไปข้างล่างเนี่ยค่ะ ผ้าปิดปากปิดจมูกจะเตรียมไปอย่างน้อยสองแผ่น เพราะว่าลงไปอย่างมากประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตั้งใจจะลงไปในแต่ละครั้ง ทุกวันนี้จะลงไปอาทิตย์ละครั้งนะคะ ที่ลงไปนั่นก็คือจุดประสงค์หลัก <laughs> จะลงไปไปดูไปทำคลิปเห็ดถั่วค่ะ แล้วจุดประสงค์รองนั้นก็คือไปเก็บผัก เก็บผักนั้นเก็บทีกินได้หลายวันเนี่ยที่เก็บมานี่ก็ยังไม่หมดเลย ที่ลงไปในแต่ละครั้งเนี่ยจะเอาผ้าปิดปากปิดจมูกไปสองแผ่น ถุงมือก็เตรียมไปเยอะ แต่ทีเนี้ยตอนที่หยิบผ้าปิดจมูกต้องดึงออกจากหู ก็กลัวนะคะ เผื่อมีเชื้อมาโดนตรงนี้ คือมันหวาดระแวงไปหมด เขาบอกว่าอย่ากลัวเกินเหตุ อย่ากลัวเกินเหตุก็จะพยายามทำใจให้สบาย อย่ากลัวเกินเหตุ เพราะว่าเวลาลงไปเนี่ยคนยังไม่มี คิดว่าเราก็ ก็คงปลอดภัยค่ะ ตอนที่ลงไปเนี่ยคนไม่มีแบบนี้นะคะ ยังมืดอยู่แล้วก็จะมีอยู่ประมาณ สอง สาม สี่ คนเป็นอย่างมากค่ะ แต่ว่าพอทำคลิปเห็ดเสร็จเก็บผักเสร็จ โอ้โห คราวนี้สิ คนเริ่มมาละ เป็นสิบเลยค่ะ ดูค่ะ อ๋อ โป๊ะลำนั้น เมื่อกี้นี้เขามาจอดท่าตรงนู้นนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ย เขา เขา เขาแล่นไปจอดอีกฝั่งนึง ไม่ได้ไปตรง เอ็น วาย ยู นะ ไปอีก หรือจะอ้อมมาตรงนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็มีอยู่แต่คลิปยืนพูดข้างหน้าต่างนี่แหละค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาฟัง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่า อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนค่ะ ถึงแม้จะไม่ได้ไปเก็บเห็ด ไม่ได้ลงคลิปเห็ดให้ชม จะหนักไปทางคลิปพูด ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาฟัง ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ